คะคุณแม็กคะ
ใช่ครับผมเป็นกระบวนการชงนะครับ
มึงแอปแมนทำไมอะคะ
เราต้องใส่ทั้ง เอ่อ อะไรวะ ลืมว่ะ
คารัวคาลัว
คาลัวแล้วก็ไบเล่นะครับ แล้วก็ตบด้วยวูกา
โอ
ออกเสียงชัด้หน่อยวูกา
ถ้าถ้าบอกว่าว่าสี่นะคะ เลขสี่คืออะไรคะ
เลขสี่คือ four
ขอขอสำเนียงชัดๆค่ะ
four
โอเคค่ะขายไงคะ
เสร็จจากนั้นนะครับใช้
จุดไฟ
fire
fire อย่า
burn it on
Burn on
นี่
คิดเองว่า
อ๋อเหรอเหรอ
นี่คือความมโนนะคะ
เราก็ต้องจุดไฟจนกว่าที
เริ่ม
่ ไฟจะเริ่มติดนะครับ
ขนลุก
มันเป็นเสน่ห์ของการแดกนะคะ
อ่ะมึงมึงตกลงมึงครับ
พูดดีมาก
หรือคะหรือแดกหรือกินคะ
นะไม่รู้มาอะไรได้หมด
เออ แล้วแล้วแล้วตัดคลิปเลยแล้วไปค่อยไปนู่น
เธอฉันว่าแก้วนี่แบบ
เห็นไหมฮะ เห็นเปลวไฟไหมครับ
เอาไฟออกนิดนึงไฟออก
เห็นไหมฮะเห็นเปลวไฟไหมครับนี่
เปลวไฟ
อ่
อ่า
ตอนนี้คนที่จะ
า
test คือน้องส้มจ้า
ครับ
ค่ะ
ชุลีพร
หนูส้มส้มแห่ง
ฟ้าใส
ชุภาพร
ชุภาพร
แห่งฟ้า
เออดับไฟ
โอ้ย
ใสก๊อปปี้
ดับไฟแป๊บนึงดับไฟแป๊บนึง นี่นะคะ
นี
นี่ สวยๆค่ะ
่หน้าดูมีเลือดสาด
ฝาดนะคะ เลือดฝาด
เออ
เออ
วิธีรับประทานนะคะ
คือ
หยิบหลอดขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ทิ่มแล้วดูดอย่างเดียว อ่า
อ่าดูทั้งไฟได้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วกินไฟเข้าไปได้ใช่
เออได้เป็นคนร้อนแรงเนาะ
เริ่มเลยไหมคะ
เออเออ
เริ่มนะทิ่มดูด
ระระระวังระวังระวังปากห้อยไปโดนไฟนะคะ
ร้องผมนะครับ
เออ
เริ่มค่ะ
ไป
ได้เลย
ฟรืบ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 ควบควบ
ยังไม่หมด ยังไม่หมดอีกที
อีกอีกอีก
ร้อนร้อนบอกเลยคนจับไป
บอกความรู้สึกของคุณด้วยจ้า
หน้าแดงหน้าแดง
ร้อน
ถ้าใส่ผงชูรสเพิ่มอีกนิดจะอร่อยมาก
อูมามิ
เหมือนจะขาดผงชูรสไปนิดนึงใช่ค่ะ
โอเค
แซ่บ
เราเราไม่นอนวันนี้
ใช่ เพราะว่าวันนี้โรสลีนจะเป็นคน test ให้กับเรา พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่เอกคะดุยคะอีรถป๊อตค่ะ อ่า เรามาดูกันค่ะ อ้าว ใครอ่ะ อีรถอีรถฝั่งนี้
รถนี้นะเออ
เออ
จับตูดจับตูด
นี่ค่ะ
เอาไฟหลบ
นี่คือโรสลีนตัวจริงนี่
ไฟ
วันนี้นางมา
ดูนะเห็นไฟเห็นไฟเห็นไฟไหมคะเห็นไฟ
อ่า
อ่า
ขอท่อนหนึ่งขอโผทิ้งท่อนหนึ่ง
ผัวทิ้งค่ะ หนูโดนผัว
ผัวทิ้ง
ขอใจมึงยัง
เออ กูสบายใจแล้ว เออไอ้รถมา
เอากูจะดูดแล้วนะให้กูดูดสักที
อ่ะโดดค่ะโดดโดด
เออ โดนตั้งแต่ตูดเลยนะตั้งแต่ตูดนะ
ดูดแต่ตูด
เออเออ
สองสาม
ไป เออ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 ไอ้ดอกโดดเก่งด้วย เออเลิ บอกความรู้สึกของคุณผ่านกล้องของเราด้วยค่ะ
ขยับจะขยับมาแล้ว
โอ้ยหน้าเธอดูมีความสุขเนาะ
อืม
เออ
เออหวาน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 
รสชาติเป็นไงคะ
มันหวาน
ไม่แอลกอฮอล์มันน้อย
แหวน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 
บอกเราหน่อยสิครับว่าคุณจะนอนที่ไหนวันนี้
นอนที่บ้าน
ที่บริเวณของห้องนอนหรือห้องน้ำคะ
ห้องนอน
เอ้ยเอกอ่ะคุณแม่คะว่าไงบ้างคะชีวิตเป็นไงบ้างคะวันนี้
ชีวิตดีดีค่ะ
อ๋อ.